พี่ๆครับสวัสดีครับวันนี้นะครับมดมาขออัปเดตสต็อกรถนะครับเจ็ดคันสุดท้ายของปีมีน่าเชื่อครับยอดจากสามสิบคันสต็อกของมดนะครับทั้งหมดมีสามสิบคันวันนี้ด้านหลังมดครับเหลือเพียงแค่เจ็ดคันเท่านั้นครับเอ๊แปลกหน่อยนะครับทำไมมดไม่ถ่าย location เดิมทำไมถึงมาถ่ายตรงนี้นะครับอันนี้เป็นเอ่อเป็นออฟฟิศชั่วคราวนะครับที่ทางคาร์ลอฟเขาให้เราเช่าพื้นที่ชั่วคราวนั่นเองนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสิ้นปีนี้มดจะย้ายไปที่ใหม่และเดี๋ยวเรารอเปิดตัวกันว่าที่ใหม่ของมดอยู่ที่ไหนแต่ไม่ไกลจากบริเวณเดิมแน่นอนครับใกล้เสร็จแล้วนะครับเราก็มาเช่าช่วงแค่ระยะสั้นๆนะครับระหว่างที่เรารอสถานที่ใหม่กำลังจะเสร็จนั่นเองนะครับเจ็ดคันสุดท้ายของปีนี้นะครับที่สต็อกที่เหลืออยู่เนี่ยครับต้องมีอะไรพิเศษแน่นอนครับคันแรกครับคันสีเหลืองส้มคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้มีการใช้งานมานะครับอยู่ที่ หกหมื่น กิโลครับคันนี้คันแรกนะครับมดลดไปเลย หนึ่งแสน บาทเหลือเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนี่ครับถัดมาครับคันสีแดงสวยแรงฤทธิ์ของเรานะครับนี่รุ่นแพดดี้นะครับอันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์การใช้งานนะครับมีเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเพียงเท่านั้นคันนี้ที่สำคัญนะครับมีเพียงแค่สามสิบเจ็ดคันในไทยอยู่ตรงหน้าตรงนี้แล้วใครที่ชมคลิปนี้อยู่รับราคาเด็ดๆดีๆจากมดไปได้เลยราคามดขายอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทวันนี้มดลดไป หนึ่งแสน บาทครับเหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทครับราคานี้มีเฉพาะในคลิปนี้เท่านั้นนะครับตามตลาดอื่นตามช่องทางอื่นยังคงเป็นราคาเดิมอยู่สุดพิเศษสำหรับลูกค้ามดคนที่ติดตามมดอยู่นะครับมินิตัว เจ ซี ดับเบิลยู ครับคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม เป็นตัวคาบิเปิดประทุนนะครับเป็นรถมือเดียววิ่งใช้งานมาเพียงแค่ หนึ่งหมื่น กิโลเพียงเท่านั้นคันนี้สองสองเก้าเหลือเพียงแค่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเพียงเท่านั้นเบนซ์วีโต้นะครับตัวนี้เป็นตัวยาวนะครับออกป้ายแดงมานะฮะคันนี้ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทใช้งานมาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเป็นรถปีเดียวและเหลือ warranty ด้วยนะครับเหลือประมาณหนึ่งปีกับสี่เดือนหรือสามเดือนนี่แหละครับเจ้าคันนี้มดเสนอขายอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับรถสภาพใหม่มากนะครับ รถศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์ และที่สำคัญนะครับเพิ่ง wrap สติกเกอร์ใสรอบคันมาเนี่ย wrap มาได้ไม่ถึงเดือนก็ตัดสินใจขายเสียแล้วนะครับนี่สวยงามใหม่เอี่ยมอ่องมากภายในเป็นเบาะสิบเอ็ดที่นั่งนะครับประตูไฟฟ้าคู่ทั้งคู่เลย สิบเอ็ดที่นั่งสวยเดิมๆนะครับเดิมทุกอย่างดูพื้นพื้นโฟกัสที่พื้นนิดนึง ใหม่เอี่ยมบันไดทางขึ้นเนี่ยแทบจะไม่มีคนใช้เลยนะครับริ้วรอยนี่ไม่มีเลยประตูไฟฟ้าสองข้างนะครับใครอยากจะไปแปลงใส่เบาะ วี ไอ พี อะไรเพิ่มก็เชิญตามสบายได้เลยครับอันนี้มดขาย original เดิมๆจากโรงงานไฮไลท์อีกคันละช่วงนี้มีแต่ไฮไลท์เด็ดๆทั้งนั้นนะฮะ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สี่ นะครับ เอ็ม สี่ คันนี้ออกห้างมาสมัยนั้นเก้าล้านกว่าบาทวันนี้นะฮะรถปี สองพันยี่สิบ ใช้งานมา ห้าหมื่น กิโลมดเสนอขายอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทล้อนี่ได้เป็นล้อตัว M Star นะฮะนี่มาเต็มๆขนาดยี่สิบโห เต็มมาก สีตัวเนี้ยบอกได้เลยว่าเป็นสี limited ที่หายากมาก ปกติจะเห็นแต่ขาวดำ Champagne Gold Champagne Gold ที่หายากมากๆนะฮะนี่หลังคาคาร์บอนนะครับ เอ็ม สี่ คันนี้เป็นรถศูนย์ บี เอ็ม Thailand รถแท้นะครับ ย้ำว่ารถแท้ไม่ใช่รถย้ายนะครับ สภาพของเขานะดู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 เบาะตึงเป๊ะไม่มีไม่มีเขาเรียกว่าไม่ไม่มีย่นไม่มีขาดนะฮะเดิมๆหมดเลย นี่ belt belt ก็ belt M นะครับ เบาะ M ทะลุด้วย คล้ายๆ bucket seat แต่ bucket seat ปกติถ้าขับนานๆจะเมื่อยหน่อย แต่ไอเนี่ยโหขับนะครับมดอะเอาไปใช้อยู่สามวันแอบขับแอบใช้ชอบมาก เวลาเข้าโค้งอะเร็วๆอะเวลาเหวี่ยงอะตัวเรามันไม่หลุดออกไปข้างนอกนะฮะนี่มันล็อกตัวเราอยู่เลย แล้วฝั่งเนี้ยฝั่งคนขับ เวลาเราขับเนี่ยมันเอาไว้ค้ำเนี่ยโอ้โหสบายมาก และเป็นรถแบบซุปเปอร์คาร์ที่มันสามารถที่จะ daily use นะครับสามารถขับขี่ได้ทุกวันโดยที่ไม่เมื่อยไม่ปวดหลังไม่แบบเฮ้ยในวันนี้เหนื่อยไม่อยากเอาไปอย่างนี้ฮะปีกเบาะนะครับไล่มาเลย เนี่ยปีกเบาะตึงเป๊ะใหม่ อันนี้หนังเดิมของเดิมหมดเลยนะครับ ไม่รู้เขาดูแลรักษายังไงถึงออกมาเป็นขนาดนี้ ใครอยาก test drive นะครับมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวมดให้ลอง นี่ครับสภาพห้องเครื่องของเขานะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สี่ นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับรถ service ศูนย์ตลอดรถศูนย์ไทยซึ่งคันนี้ตามสูตรเลยครับ สีขาวหลังคาแดงนะครับ ภายในก็เบาะแดงนะครับ ชมภายใน ชื่อมดเองโดยตรงมดเก็บอยู่ประมาณ ห้า ปี ซื้อมาตั้งแต่ สอง ล้านนะครับ ตอนนี้ ขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท รถชื่อมดโดยตรงดูแลโดยตรงนะครับอ้าวไม่เห็นขับเลยมด เอาไปแอบอยู่ที่ชุมพรครับ ใช้อยู่ที่ชุมพรนะครับนี่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทครับ คันนี้ใครดูคลิปนี้ลดไปให้อีก หนึ่งแสนนะครับ เหลือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้น จี แอล เอส คันนี้นะครับ ติดจองไปเรียบร้อยแล้วรอส่งมอบวันที่ ยี่สิบสาม นี้ อ้าวทำไมเพิ่งจะเห็นล่ะครับทำไมไม่ทำไมไม่เห็นลงขายเลยไปได้ไงอะไรเงี้ยครับเมื่อรถมาถึงนะครับมดก็ลงในกลุ่มรถบ้านพรีเมียมเจ็ดแปดเก้านะครับเป็นกลุ่มอัปเดตสต็อกรถใหม่เข้าก่อนใครนะครับใครอยากจะเข้ากลุ่มนี้นะครับมดโยนลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วกดเข้าได้เลยครับปลอดภัยไม่ใช่มิจฉาชีพแน่นอนนะครับก็รถสวยๆคันนี้มีเจ้าของไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับรอส่งมอบใครพลาดคันนี้ก็รอคันหน้าครับใครอยากจะมาอุดหนุนมดนะครับเจ็ดคันสุดท้ายของปี ไม่ใช่ไม่ซื้อไม่ขายรถแล้วไม่ใช่นะครับขายยังขายเหมือนเดิมแต่เชื่อว่าปีนี้มันมีขายแค่เจ็ดคันนี้เท่านั้นนะครับจะไม่มีอีกแล้วเพราะว่ารถหนึ่งเลยเนี่ยรถมีเข้ามาไหมมีจ่ายเงินจองไว้เรียบร้อยแล้วรอรับก็น่าจะขายได้ประมาณปีใหม่ไปแล้วนั่นเองนะครับตอนนี้ที่พร้อมขายเลยคือเจ็ดคันนี้เท่านั้นนะครับใครอยากอุดหนุนมดเข้ามาชมกันครับรับประกันนะครับมดดูแลพร้อมหลังการขายที่ดีนะครับอยากจะดูอะไรประวัติศูนย์ทุกอย่างมดขายตรงไปตรงมาชัดเจนมากนะครับซื้อรถกับมดซื้อได้เลยครับสบายใจแต่ถ้าใครยังไม่รู้จักเพิ่งรู้จักเพียงครั้งแรกนะครับอยากจะพาช่างเข้ามาตรวจสอบอยากจะจ้างช่างหรือไปที่ศูนย์หรืออยากจะให้ไปอู่ไหนที่คุณไว้วางใจเนี่ยเอาเลยถ้าเรา มีข้อตกลงนะฮะมี condition ที่เราตกลงเงื่อนไขดี ราคาจบแล้วสีถูกใจแล้วเอาไปตรวจสอบขั้นตอนสุดท้าย รับรองปิดการขายแน่นอนครับเพราะรถเราสวยทุกคันนะครับอ่ะอีกนิดนึง เห็นไหมฮะหน้ารถจะมีใบตรวจเช็ครถอยู่มันมีทุกคันเลยฮะใครที่ยังไม่ไม่สะดวกเข้ามา แต่ฮัลโหลมดครับพี่ขอดูใบตรวจสภาพรถหน่อยได้ไหมครับได้ครับเดี๋ยวมดส่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้ดูเบื้องต้นเป็นขั้นตอนแบบให้ขั้นตอนแรกก่อนก็ได้ว่ารถของเราเนี่ยมีคุณภาพที่ดีจริงไหมนะครับเราไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้ฮั้วกับบริษัทที่ตรวจรถแน่นอนนะครับเพราะเป็นค่ายดังไม่สามารถที่จะแบบบังคับหรือ control เขาได้ ก็ฝากไว้ด้วยครับเลือกซื้อรถกับมดครับมากกว่าความไว้วางใจสวัสดีครับ